นิยายไซอิ๋วเนี่ยพระถังซัมจั๋งจะเป็นหลวงจีนที่มีบุคลิกลักษณะเหมือนหลวงจีนในวัดเสี่ยวลิมยี่นะฮะแล้วก็ถือไม้เท้าที่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งออกมานะแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาลายล้อม ทีนี้เนี่ยมีอยู่รูปปั้นอยู่สองรูปซึ่งผมถือว่าพัฒนาการจากรูปดั้งเดิมที่พวกเราคุ้นเคยกันรูปที่หนึ่งรูปนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วจะชอบที่สุดเป็นภาพปั้นของพระถังซัมจั๋งในวัยหนุ่มอาจจะอายุประมาณสัก 27 ในช่วงที่เริ่มต้นออกเดินทางจากฉางอานพระถังซัมจั๋งเนี่ยมีจิตมุ่งมั่น ถึงขั้นที่ว่าอยากจะเดินทางไปศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎกที่ชมพูทวีป ในยุคนั้นเนี่ย ฮ่องเต้ถังไท่จงห้ามไม่ให้คนจีนหรือไม่ให้พระภิกษุจีนเนี่ยเดินทางไปทางทิศตะวันตกแต่พระถังซัมจั๋งนั้นฝ่าฝืนคำสั่งออกนอกนครฉางอานแล้วก็เดินทางผ่านเส้นทางสายไหมเวลาเดินออกไปทางทะเลทรายไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายโกบีหรือว่าทักคามากันเนี่ยจะต้องเดินผ่านเส้นทางที่มีแหล่งน้ำเส้นทางที่มีชุมชนและในแต่ละชุมชนในแต่ละแหล่งน้ำเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีทหารคอยดูแลอยู่ จึงต้องฝ่าฟันไปให้ได้เนื่องจากว่าพอหนีออกมาจากฉางอานเนี่ยก็จะมีประกาศจับโชคดีที่พระถังซัมจั๋งนั้นเป็นพระ ที่มีความมุ่งมั่นก็ทำให้บรรดาเจ้าเมืองนายทหารผู้คนที่อยู่ตลอดเส้นทางเนี่ยรู้ว่าพระรูปนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยทางด้านความมั่นคงแต่ต้องการเดินทางไปเสาะแสวงหาความรู้เรื่องพุทธศาสนา คนจีนในยุคนั้นก็นับถือพุทธศาสนาอยู่แล้วจึงพากันช่วยพระถังซัมจั๋งได้เดินทางไปอย่างปลอดภัย